นี่ครับ บริเวณบ่อ วังพญานาคนะครับ สังเกตดูนะครับ วังพญานาค เป็นพญานาคสีเขียวนะครับ พระนาคปก เป็นวังพญานาคสีเขียว สีน้ำเงิน อันนี้เป็นสีเขียวครับ เมื่อกี้เป็นสีน้ำเงินครับ ไปดูด้านหน้าครับ นี่ครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วังพญานาคนะครับ วัดป่า ภูต้องมนนะครับ อำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานี สวยงาม ครับ